การมาเกาหลีเหนือเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญ โดยเฉพาะการมาช่วยพัฒนาขีปนาวุธให้เกาหลีเหนือ เพื่อมากดดันสหรัฐในพื้นที่เหล่านี้และรวมทั้งกดดันพันธมิตรของสหรัฐในภูมิภาคนี้เช่นเกาหลีใต้และรวมทั้งญี่ปุ่น การช่วยเหลือจากรัสเซียมันมีมาแต่เก่าก่อน แล้วเกาหลีเหนือก็มีดินแดน100 กว่ากิโลนะครับที่ติดกับรัสเซีย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้มันแนบแน่นมายาวนาน แล้วสหรัฐเองคงไม่สามารถจะประกาศสงครามโลกกับเกาหลีเหนือได้ ถ้าเป็นการเผชิญหน้ากับรัสเซียเนี่ยมันประกาศสงครามโลกได้ แต่เกาหลีเหนือประเทศเล็กๆอ่ะตัวเองไปรังแกหรือไปถล่มมันก็ไม่ใช่สงครามโลก แต่ขณะเดียวกันถ้ารัสเซียหนุนข้างหลังเกาหลีเหนือก็สามารถสร้างความเสียหายให้กองเรือสหรัฐได้นะครับ ที่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ปูตินเลือกเปิดฉากตรงนี้ ก่อนหน้านี้อย่าลืมว่า คิมจองอึนก็เดินทางไปเยือนรัสเซียแล้วก็พบปูตินมาแล้วที่ศูนย์พัฒนาอวกาศ เพราะงั้นการที่มาติดอาวุธให้เนี่ยมันก็เป็นภัยคุกคามฐานทัพที่โอกินาวาและที่เกาะกวมของสหรัฐด้วย
ค่ะ ก่อนหน้านี้ปูตินเคยได้ประกาศเอาไว้นะคะว่าถ้าตะวันตกอเมริกาเนี่ยให้อาวุธกับยูเครนแล้วก็โจมตีเข้ามาที่รัสเซียเนี่ยรัสเซียจะใช้ตาต่อตาฟันต่อฟัน จะไปส่งอาวุธให้พันธมิตรนะคะแล้วก็จะไปโจมตีชาติตะวันตกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ list เหล่านี้ใช่พันธมิตรที่ ปูตินประกาศเอาไว้หรือเปล่าอาจารย์มองยังไงกับเรื่องนี้คะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ก็คือบทบาทที่ปูตินพูดจริงทำจริงอ่ะทำแล้ว แล้วก็มีการเคลื่อนเอา ไอ้ขีปนาวุธที่เรียกว่าเป็น tactical nuclear warhead นะครับ คือ ระเบิดไอ้เครื่องจรวดที่ยิง นิวเคลียร์ แบบยุทธวิธีคือระยะสั้นระยะใกล้ แล้วก็ขอบเขตการโจมตีมัน ไม่กว้างขวางเท่ากับ ICBM นะครับคือขีปนาวุธข้ามทวีป อันนี้ปูตินก็ดำเนินการไปแล้ว เพราะงั้นตอนนี้ปูตินพร้อมเผชิญหน้าในทุกๆบริบทในทุกรูปแบบ แล้วก็ไอ้ที่น่าสังเกตอีกอันที่ผมเคยให้ข้อสังเกตไว้ใน บทความที่ผมเขียนในสยามรัฐก็คือว่า ปูตินได้เปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมคนใหม่ กลายเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ก็แสดงว่าปูตินก็พร้อมที่จะทำสงครามด้านเศรษฐกิจด้วย โดยใช้กองทัพ เป็นตัวหัวหอกในการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็ขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นการเรียกว่าไฮเทคมากขึ้น แทนที่จะขายสินค้าพื้นฐานครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าดูจากรายชื่อประเทศที่อาจารย์เล่ามาให้ฟังทั้งหมดนะคะซีรีส์ที่ปูตินจะเดินทางไปเพื่อกระชับมิตรนะคะหลายประเทศก็ทำไปแล้วด้วยเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรที่มีศักยภาพ ต่อเรื่องของความมั่นคงทางการทหารหรือว่ากระทั่งเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจกับรัสเซียได้มากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
คือดูตามแผนที่แล้วกันนะครับในแง่ภูมิรัฐศาสตร์มันเชื่อมโยงกันที่ผมเจรไนไปถึงไนเจอร์นะครับชาดนะครับแล้วก็บูกินาฟาโซและมาลีเนี่ยมันเรียงลำดับอยู่ช่วงตั้งแต่ แล้วก็ซูดานมันเรียงลำดับตั้งแต่ทะเลแดงไปถึงทะเลมหาสมุทรแอตแลนติกอีกด้านนึงนะครับมันเชื่อมโยงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือน corridor นะครับเป็นช่องทางซึ่งอาจจะไปเชื่อมโยงกับส่วนต่างๆและถ้าขีดเส้นตรงเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงไปถึงอเมริกากลางด้วยนะครับในเขตแถว ปานามาหรือว่า แถวที่นิคารากัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่นี้มันเป็นการวางยุทธศาสตร์ในแง่ภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญทีเดียวที่ ปูตินไปผูกมิตรนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอปูตินยังขยายวงไปอย่างอื่นอย่างเช่นมาเกาหลีเหนือหรือเวียดนาม เพื่อมากดดันสหรัฐในพื้นที่เหล่านี้และรวมทั้งกดดันพันธมิตร ของสหรัฐในภูมิภาคนี้เช่นเกาหลีใต้และรวมทั้งญี่ปุ่นครับเพราะว่าการมาเกาหลีเหนือเนี่ยมันมีนัยยะสำคัญโดยเฉพาะการมาช่วยพัฒนาขีปนาวุธให้เกาหลีเหนือครับ
ค่ะคือประเทศเหล่านี้นะคะก็มีคำถามเหมือนกันว่าแล้วเขาจะกล้าเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นกับรัสเซียหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันก็มีความเสี่ยงที่สูงอยู่พอสมควรนะคะกระทั่งว่าเกาหลีเหนือเองเขาก็ อาจจะเคย จับมือกับ Trump ด้วยเช่นกันเดี๋ยวคือถ้าเลือกตั้งใหม่ Trump มานะคะคิมจองอึนก็จะไป จับมือกับทางอเมริกาอีกหรือเปล่านะคะในแง่ของความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะอาจารย์
คือเกาหลีเหนือเนี่ยต้องเข้าใจว่าเขาเป็นหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะ เขาไม่ได้กลัวสหรัฐเลยเพราะงั้นเขาไม่มีอะไรจะเสียเขาพร้อมเสี่ยงและการจับมือกับทรัมป์ผมว่าเป็นการเล่นละครทั้งสองฝ่ายอ่ะทรัมป์ก็ต้องการจะหาเสียงทางการเมืองคิมจองอึนก็ต้องการหาเสียงการเมืองแต่ว่าในความรู้สึกที่จริงใจกันเนี่ย การช่วยเหลือจากรัสเซียมันมีมาแต่เก่าก่อน แล้วเกาหลีเหนือก็มีดินแดน100 กว่ากิโลนะครับที่ติดกับรัสเซีย เพราะงั้นความสัมพันธ์ตรงนี้มันแนบแน่นมายาวนานแม้แต่กับจีนยังสู้ความสัมพันธ์ ในเรื่องนี้ระหว่างเกาหลีเหนือจีนกับเกาหลีเหนือกับรัสเซียยังไม่ได้และรัสเซียยังมีความสัมพันธ์มากกว่าเพราะงั้นตรงนี้ไม่ต้องห่วง ส่วนประเทศในแอฟริกาที่ผมกล่าวนามมาแล้วพวกนี้เขาไล่ตะเพิดเจ้าอาณานิคมเดิมคือทั้งสหรัฐซึ่งมีฐานทัพอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ทั้งฝรั่งเศสซึ่งเป็นส่วนใหญ่ที่เป็นเมืองขึ้นฝรั่งเศสเนี่ยไล่ออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้กลัว ประเทศตะวันตกเลยแล้วเขาก็จับมือแนบแน่นนะครับกับรัสเซียแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่ยากจนยังต้องใช้เวลาในการพัฒนาก็ตามแต่อย่างที่บอกเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเขาก็ถูกกดขี่ขูดรีดมานานเพราะงั้นเขาพร้อมจะปลดแอกมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวในด้าน ในด้านฮูซีเงื่อนไขสำคัญก็คือการปิดล้อมของอิสราเอลในที่กาซาเขาบอกว่าถ้าเปิดการเปิดล้อมเขาก็เลิกปิดล้อมทะเลแดง ถามว่าถ้าตราบใดสหรัฐยังหนุนอิสราเอลในการปิดล้อมและเข่นฆ่าคนในกาซาอยู่เนี่ย ฮูตีก็ยังไม่เลิกปฏิบัติการแล้ว สหรัฐกับอังกฤษทำอะไรได้ก็ไม่กล้าส่งยกพลขึ้นบกเพราะถ้าไปติดลมตรงนั้นก็จะเป็นปัญหามากก็ใช้วิธีทิ้งบอมก็ทิ้งตามเมืองเช่นเมืองซาดาหรือเมือง ซาน่าซึ่งเป็นเมืองหลวงก็ทิ้งไปเขาก็โดนทิ้งมาเยอะแยะแล้วตั้งสมัยทำสงครามกับซาอุดิอาระเบียเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่แคร์พวกนี้นักรบรองเท้าแตะ ทีนี้เขาตอนนี้เขาได้อาวุธสมัยใหม่มาเยอะเช่นมีโดรนทำลายใต้น้ำแล้วก็ มีขีปนาวุธร่อนที่เรียกว่าโอนิกซ์ซึ่งเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ของรัสเซียเนี่ยเขาก็เหมือนเสือติดปีกเขาก็ไม่กลัวเขาก็หลบซ่อนเคลื่อนย้ายไปเรื่อย ซึ่งสหรัฐอังกฤษก็ไม่เป็นปัญญาจะทำอะไรในขณะนี้ตกข้ามกับได้รับความเสียหายถ้าหากว่าเข้าไปใกล้ในยุทธบริเวณครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกอันหนึ่งลิเบียเองหรือซูดานเองซึ่งก็มีเหตุวุ่นวายรบกันในประเทศอยู่และนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือจากรัสเซียมากขึ้นเพราะงั้นแนวโน้มคนที่จะมาอยู่ฝ่ายรัสเซียก็จะมีเพิ่มมากขึ้นและโดยเฉพาะหลายประเทศในแอฟริกาและหลายประเทศในอเมริกาใต้ซึ่งเคยถูกสหรัฐ เรียกว่าอะไรกดขี่เพราะว่าในฐานะที่เป็นผู้นำอยู่ก็ใช้อำนาจในการส่งเสริมให้มีการปฏิวัติในการยึดอำนาจรัฐประหารในประเทศเหล่านั้นเวลานี้ประชาชนก็ลุกฮือขึ้นมาแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นปฏิปักษ์กับฝ่ายตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐมากขึ้นครับ
ค่ะเห็นภาพขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะคะอาจารย์อยากจะเจาะที่เกาหลีเหนือค่ะอาจารย์ ทำไมรัสเซียถึงเลือกเกาหลีเหนือแล้วก็ผลประโยชน์ของเขาร่วมกันแล้วก็ศักยภาพที่ร่วมกันเนี่ยเขาจับมือกัน ทำอะไรได้บ้างคะในแง่ของการเดินหน้าสงครามหรือว่า ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์รอบนี้เนี่ยเขามีเป้าหมายอะไรร่วมกัน
คือ ต้องดูแผนที่แหละครับคุณ กีตาร์ถ้าดูแผนที่แล้วจะเห็นชัดเจนเกาหลีเหนือติดกับรัสเซีย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ติดกับจีนแล้วเวลานี้กำลังเผชิญหน้ากับใครเกาหลีใต้ญี่ปุ่นใช่หรือไม่นะครับเพราะมันอยู่ตรงนั้นมีแค่ทะเลเหลืองกับทะเลญี่ปุ่นที่คั่นอยู่ เพราะงั้นการที่มีเกาหลีเหนือและเกาหลีเหนือเองก็ยังทดลองขีปนาวุธอยู่เนืองๆตกในทะเลญี่ปุ่นบางตกที่ไหนบางซึ่งก็ทำให้ประเทศเหล่านี้วุ่นวายทั้งเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นเนี่ยเดือดร้อนวุ่นวายอยู่ การที่ไปเปิดประเด็นส่งเสริมเกาหลีเหนือมากขึ้นก็จะเป็นแรงกดดันประเทศเหล่านี้ไปในตัว ถึงแม้ว่าประเทศเหล่านี้พยายามจะผ่อนปรนด้วยการมาเจรจาการค้ากับจีนนะครับเพราะว่าจีนนี่ชอบเรื่องการค้าก็มีการประชุมกันที่เกาหลีใต้มีญี่ปุ่นเกาหลีใต้และจีนก็ตาม แต่ว่าความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่าง จีนกับรัสเซียมันไม่มีทางจะผ่อนคลายไปได้เพราะว่าทั้งคู่ตระหนักดีว่าถ้าแยกจากกันหรือเป็นศัตรูกันเนี่ยก็จะถูกตะวันตกโจมตีจนล่มสลายนะครับเพราะงั้นเขาก็ต้องจับมือกันงั้นด้วยการยืนสามขาตรงนี้ระหว่างจีน รัสเซียแล้วก็มีเกาหลีเหนือเป็นตัวแทนจะเรียกว่าเป็น proxy ในการยืนหยัดต่อต้านสหรัฐและก็ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยมันก็ทำให้ เป็นเหมือนกับหอกข้างแคร่ที่ทำให้สหรัฐนี่วิตกกังวลแล้วสหรัฐเองคงไม่สามารถจะประกาศสงครามโลกกับเกาหลีเหนือได้ ไม่ถ้าเป็นการเผชิญหน้ากับรัสเซียเนี่ยมันประกาศสงครามโลกได้แต่เกาหลีเหนือประเทศเล็กๆอ่ะตัวเองไปรังแกหรือไปถล่มมันก็ไม่ใช่สงครามโลกแต่ขณะเดียวกันถ้ารัสเซียหนุนข้างหลัง เกาหลีเหนือก็สามารถสร้างความเสียหายให้กองเรือสหรัฐโดยเฉพาะในเกาะกวมหรือว่าในบางเขตของญี่ปุ่นได้นะครับ ที่อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ปูตินเลือกเปิดฉากตรงนี้ก่อนหน้านี้อย่าลืมว่า คิมจองอึนก็เดินทางไปเยือนรัสเซียแล้วก็พบปูตินมาแล้วที่ศูนย์พัฒนาอวกาศ ของรัสเซียที่แถวไซบีเรีย นะครับที่ซัคคารินนะครับอันนี้ก็เรียนนะเพราะงั้น การที่มาติดอาวุธให้เนี่ยมันก็เป็นภัยคุกคามฐานทัพที่โอกินาวาและที่เกาะกวมของสหรัฐด้วย เพราะว่าถ้ามีขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นฐานทัพเหล่านี้ก็อยู่ไม่ไกลระยะการโจมตีแล้วเกาหลีเหนือก็มีหัวรบนิวเคลียร์ด้วยแล้ว เพราะงั้นอันนี้ก็กลายเป็นจุดสำคัญในแง่ภูมิรัฐศาสตร์และการทหารครับ
ค่ะแสนยานุภาพหรือว่าศักยภาพอาวุธของเกาหลีเหนือหรือว่าของกองทัพเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คือเขาก็มีการพัฒนาแน่นอนอ่ะถ้าไปเทียบกับสหรัฐมันสู้กันไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็สามารถสร้างความเสียหายให้สหรัฐและพันธมิตรได้ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ก็ตาม แล้วถ้าหากเขายกกำลังบุกลงมาทางใต้เนี่ยตรงนี้มันจะกระทบกับไทยด้วยเหมือนกันเพราะไทยเราเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกองกำลัง ถ้าเขาจำไม่ผิด19ชาตินะที่ไปสนับสนุนเกาหลีใต้ในนามสหประชาชาติรบกับเกาหลีเหนืออยู่ทีนี้ถ้าเขาบุกข้ามเส้นขนานที่38มาข้ามหมู่บ้านปันมุนจอมมาเนี่ย ไทยเราจะทำยังไงนะครับเราจะกลับไปทำหน้าที่เดิมคือส่งกำลังไปช่วยหรือว่าเราจะวางตัวเฉยหรือวางตัวเป็นกลางอย่างที่เราประกาศอยู่หรือว่าเป็นมิตรกับทุกประเทศ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ critical point ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าหากเกาหลีเหนือเกิดตัดสินใจบุกเกาหลีใต้โดยการสนับสนุนของรัสเซียซึ่งรัสเซียไม่ออกหน้าก็เป็นได้ครับ
ค่ะอีกจุดหนึ่งที่เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงนะคะแล้วก็อยากจะให้ขยายความก็คือเวียดนามนะคะเวียดนามก็ช่วงหลังๆก็แนบแน่นกับสหรัฐนะคะสิ่งที่เราเห็นก็คือเวียดนามก็กำลังเติบโตในทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็กำลังพัฒนาประเทศไปอย่างรุดหน้าเลยนะคะดูจากผลประโยชน์แล้วนะคะเขาไม่น่าจะคาดหวังการจะเกิดสงครามซึ่งทำให้เกิดความเสียหายนะคะอาจารย์มองเวียดนามในฐานะของพันธมิตรที่รัสเซียคาดหวังอยากจะได้เนี่ยยังไงบ้างคะ
คือมันมีสองกลุ่มที่ต่อสู้กันอยู่ในเวียดนาม ฝ่ายที่ ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยมุ่งแต่การเจริญเติบโตเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่อีกฝ่ายหนึ่งที่มุ่งจะสร้างความสัมพันธ์ กับรัสเซีย นะทำไมถึงเลือกรัสเซีย เพราะว่าเขาไม่ค่อยไว้วางใจจีน เนื่องจากเขาอยู่ในเขตอิทธิพลของจีนดินแดนมันติดกันนะเพราะงั้นเขาต้องการรัสเซียมาขาบนะกลุ่มนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์เก่าแก่ แล้วก็ยังมีการรวมตัวกันอยู่พอสมควร อันนี้เป็นพวกที่ยึดมั่นในเรื่องของอุดมการณ์ ในการที่จะต่อสู้กับลัทธิทุนนิยม หรือจะเรียกว่าทุนนิยมสามานก็ได้ที่นำโดยสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ย มีการต่อสู้กันในภายในเวียดนามจริง แล้วรัสเซียเข้าไปเนี่ยก็เพื่อหนุนกลุ่มที่สนับสนุนความสัมพันธ์หรือมีอุดมการณ์ร่วมกับรัสเซีย และต่อต้านทุนนิยม แต่แน่นอนความกระหายที่จะมั่งคั่งร่ำรวยทางเศรษฐกิจมันก็เป็นตัวล่อไม่น้อยเหมือนกัน เพราะงั้นเรื่องนี้ก็ไม่ง่ายสำหรับรัสเซีย แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ทำอะไร เพราะอย่างน้อยก็มีเคาน์เตอร์อยู่ในเวียดนาม ไม่ใช่ว่าเทกระจาดไปให้สหรัฐอเมริกาอย่างเดียว
ค่ะจุดของเวียดนามนะคะที่ซับซ้อนอย่างหนึ่งนะคะซึ่งเมื่อสักครู่อาจารย์ก็พูดถึงแล้วก็คือความสัมพันธ์กับจีนนะคะรัสเซียกับจีนเนี่ย มีความพยายามที่จะแนบแน่นกันนะคะแต่ว่าจีนกับเวียดนามเองนะคะก็มีประเด็นอย่างที่เราทราบอยู่นะคะมีข้อพิพาทอยู่ด้วยนะคะตรงนี้มันจะทำให้กลายเป็นส่วนที่ทางเวียดนามคืออาจจะเป็นจุดที่ทำให้รัสเซียกับจีนเนี่ยมีความเห็นที่ไม่ตรงกันส่วนนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
คือเขาใช้นโยบายที่เรียกว่า แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง อะไรที่ต่างเขาก็เก็บไว้ถ้ามันเป็นประเด็นปลีกย่อยเขาก็ไม่พูดถึงกันนะครับ
ค่ะ
จริงๆรัสเซียกับจีนก็ยังมีข้อพิพาทบางอย่างเกี่ยวกับแนวแม่น้ำอัสซูรีนะครับ หรือว่าแนวแม่น้ำชายแดนนะครับ อันนี้ก็มีอยู่ แต่ว่าเขาไม่พูดถึงเรื่องเหล่านี้เขาพูดแต่เรื่องที่จะเกิดประโยชน์กันมากกว่า เพราะงั้นสิ่งเหล่านั้นเขา แสวงจุดร่วมอะแล้วสงวนจุดต่าง จุดร่วมนี้เป็นประโยชน์ใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้น เพราะงั้นเรื่องนี้ไม่น่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งหรือความเห็นต่างที่จะบานปลายได้นะครับ อาจจะมีการ เจรจาพูดคุยกันเพื่อไกล่เกลี่ยหรือลดความขัดแย้งลงไป น่าจะเป็นประเด็นนั้นมากกว่าครับ